วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 หน่วยที่ 8 มาตราตัวสะกด แม่กด ครูผู้สอน นางรมณียา ผึ้งบำรุง ครูโรงเรียนบ้านหนองงูเหลือม ประชารัฐบำรุง นักเรียนช่วยกันบอกชื่อเรียกของสิ่งต่างๆ ต่อไปนี้ พร้อมทั้งสังเกตตัวสะกดที่เหมือนกัน ฉันคือ มดฉันคือ เห็ด ฉันคือ มีด คำว่า มดเห็ด มีดเป็นคำที่มีดอสะเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตรากฎ มาตรากฎหรือแม่กฎคือคำที่มีดอเด็กจากจานชักคาจางโซโซดออาชดาตาปาตักทออฐานทอนางมนโททอผู้ผู้เท่าตอเต่าถอผ้าถุงทอทหารทอเทอทงสอสาลาสออรุสีสอเสือเป็นตัวสะกดซึ่งออกเสียงเหมือนดอสะเป็นตัวสะกดมีทั้งคำที่ผสมด้วยสะเสียงสั้นและสะเสียงยาวคำในมาตรากฎที่ผสมสะเสียงสั้นเช่นจักทิศพุทธเสร็จบทมงกุฎคำในมาตรากฎที่ผสมสะเสียงยาวเช่นชืดบวชอาจอูดโทษ นักเรียนมาฝึกอ่านคำมาตรากฎกันนะครับ แร่สมุดระนาดระชาด มังคุดแหวนเพชรตำรวจก้อนอิฐ ฝาแฝดมะกรูดล้างสาดงูพิษเกล็ดเลือดบาดพระกฎหมายพิซซ่าวันพุธเมตตากาชาดอนุญาตสับรถเคารพกฎจุดไม้ขีดไฟ วิทยาอากาศวาดเขียนประกาศราดหน้าปรากฏรสชาติศาสนาฝาขวดอวดดีปีชวดลวดดัดพัฒนา ยาพิษผิดพลาดคาดหวังรังเกียจเสียดสีญาติผู้ใหญ่ใสสะอาดประมาทเลินเล่อ นักเรียนมาเรียนรู้ความหมายของคำกันนะครับ กาชาดหมายถึงเครื่องหมายกากบาทสีแดงบนพื้นขาวเป็นเครื่องหมายกาชาดสากลญาติหมายถึงคนในวงวานที่ยังนับรู้กันได้ทางเชื้อสายฝ่ายพ่อหรือฝ่ายแม่ประมาทเลินเล่อหมายถึงกระทำโดยปราศจากความระมัดระวังหรือละเลยในสิ่งที่ควรกระทำปรากฏการณ์หมายถึงการสำแดงออกมาให้เห็นปีชวดหมายถึงชื่อปีที่มีหนูเป็นเครื่องหมาย พัฒนา หมายถึงทำให้เจริญทำให้ดีขึ้น เมตตา หมายถึงความรักและอยากเห็นผู้อื่นมีความสุข ราดหน้าหมายถึงก๋วยเตี๋ยวสุนัขหนึ่งที่นำเส้นไปผัดกับน้ำมัน แล้วราดด้วยน้ำก๋วยเตี๋ยวซึ่งผสมกับแป้งมัน ปรุงรสด้วยเต้าเชี่ยว มีเนื้อสัตว์และผักคะน้าเป็นส่วนประกอบสำคัญ วิทยา หมายถึงความรู้ อนุญาต หมายถึงยินยอม ยอมให้ ตกลง นักเรียนฝึกอ่านประโยคที่มีคำในมาตรากฎกันนะครับ เราต้องช่วยกันพัฒนาหมู่บ้านของเรา รุ้งเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างหนึ่ง ตำรวจเดินตรวจตาความปลอดภัยในตลาด เราควรมีความเมตตาต่อสัตว์ ฉันไม่พูดหรือทำอวดดีกับผู้ใด เราต้องเคารพเชื่อฟังญาติผู้ใหญ่ทุกคน สมเกียรติเป็นคนรอบคอบไม่ประมาทเลินเล่อ นักเรียนสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ในหนังสือชุดกิจกรรมการเรียนรู้ วิชาภาษาไทยได้นะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 61 ถึง 69 กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ